ปราสาทหินพิมายเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย ตั้งอยู่ในอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาสร้างขึ้นในสมัย พระเจ้าสุริยวันที่หนึ่งราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในสมัย พระเจ้าชัยวันที่ เจ็ด ประวัติปราสาทพิมาย ปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ โดยมีลักษณะผังสร้างขึ้นคล้ายเขาพระสุเมรุ ประกอบด้วยปราสาทหินขนาดใหญ่ และงดงาม ตั้งอยู่ใจกลางของเทวสถานการก่อสร้างปราสาทหินพิมายนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ อันใกล้ชิด ระหว่างเมืองพิมายกับอาณาจักรเขมร และแสดงว่าเป็นเมืองสำคัญ สิ่งก่อสร้างภายในอุทยาน อุทยานประวัติศาสตร์พิมายประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างที่สำคัญหลายแห่ง ได้แก่ พลับพลา อาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เดิมเรียกกันว่า คลังเงิน เชื่อกันว่าเป็นที่พักเตรียมพระองค์สำหรับกษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูง สะพานนาคราช สะพานที่สร้างด้วยหินทรายมีผังเป็นรูปกากบาท และมีราวสะพานทำเป็นตัวนาคถือเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางเข้าสู่ศาสนสถาน ซุ้มประตูและกำแพงแก้ว ซุ้มประตูหรือโคปุระที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้ว และเป็นทางเข้าสู่ศาสนสถาน ปราสาทประธาน ปราสาทองค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ก่อสร้าง ด้วยศิลาทรายสีขาวและหันหน้าไปทางทิศใต้ ปรางหินแดง ปรางที่สร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด และมีมุกยื่นออกไปทั้งสี่ทิศ หอพราหมณ์ อาคารที่สร้างด้วยหินทราย และศิลาแลงเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ โดยรวมแล้วปราสาทหินพิมายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอพิมาย และจังหวัดนครราชสีมา และเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย